ในที่สุดผมก็ได้กลับมาที่เดิม คือสถานีรถไฟใต้ดินชีจัง ชีจังเนี่ยเป็นสถานีรถไฟที่ผมคุ้นเคยที่สุดเพราะว่า ผมต้องเดินลงจากเขามา 40 นาที เขาเนี่ยอยู่เมาคง แล้วก็ต้องเดินลงมา 40 นาทีเพื่อท่องภาษาจีนไปด้วย ในขณะที่มีเพื่อนพระไทยบอกว่าจะ ขับรถไปส่งไปเรียนภาษาจีนในช่วงที่มาไต้หวันใหม่ๆ แต่ผมบอกผมอยากจะเดินเพราะว่า จะได้เดินไปท่องไปตามกลวิธีการเสริมภาษาจีนที่โรงเรียนเผยอิงใน ถนนเยาวราชกรุงเทพเขาสอนให้ และสถานีชีจังนี้แหละซึ่งเป็นสถานีที่ผมจะ เริ่มต้น ไปที่ต่างๆ เพราะเป็นสถานีรถไฟใต้ดินที่สะดวก และมีค่าใช้จ่ายถูกมากนะ นั้นเมื่อประมาณปี 2543 เนี่ย คือ 23 ปีที่แล้วเนี่ย ผมก็มาไต้หวันแล้วก็มาเริ่มต้น บุกเบิกเส้นทางชีวิตจากที่นี่ และจากที่นี่เองเป็นที่ที่ผม ได้เรียนรู้ค้นพบโลกอีกใบหนึ่ง ซึ่งไม่ใช่โลกเมืองไทย เป็นโลกของวัฒนธรรมจีน ผสมญี่ปุ่น ผสมอเมริกา ตั้งแต่เมื่อ 23 ปีที่แล้ว และผมก็ได้เห็นความหลากหลายความแตกต่าง และได้พัฒนาตัวเองไปมากทีเดียว แล้วทั้งได้เปรียบเทียบกับสังคมไทยที่ เราออกมาจากกะลาครอบอันนั้น กะลาทุกกะลาเนี่ยมันมีจุดเด่นจุดด้อยของมันเอง ขึ้นอยู่กับว่าเราสามารถที่จะ ทบทวนแยกแยะหรือสรุปได้หรือเปล่าตามหลัก ญาณสามของพระพุทธเจ้าที่เราศึกษามา ในวันนี้เนี่ยผมได้กลับมาที่เดิมเป็นความสุข ลึกๆที่ ได้กลับมาทบทวนตัวเองว่าเมื่อ 23 ปีที่แล้วเนี่ย เราเริ่มต้นที่สถานีชีจังแห่งนี้ ถ้าจะดูเนี่ยก็เป็นนี่แหละ ชีจัง มาจาก ใจกลางกรุงไทเปเลยนะ ไทเปเชอจ้านจะไปภาคเหนือก็ได้ ภาคไหนก็ได้ซึ่งผมอยู่ ที่นี่ 15 ปีเนี่ย ผมเชี่ยวชาญมากเลยนะ วันนี้กลับมาที่จุดตั้งต้นเมื่อ 23 ปีก่อน และวันนี้เองผมก็นัดกับ ท่านมหาชุติโรจน์ซึ่งปัจจุบันเนี้ยกลายเป็นคนไต้หวันไปแล้ว ผมจะพูดถึงเพื่อน3คนที่สนิทมากในไต้หวันคือ คนหนึ่งคือท่านชุติโรจน์เนี่ยเป็นอดีตพระไทยที่มาอยู่ไต้หวันก่อนผมมาอยู่สาย ท่านพระอาจารย์ชัยยศมาเดินจาริก แล้วก็แยกตัวมาอยู่ที่ไทเปมาอยู่ที่วัดเมี่ยวคงซื่อ ผมเองเนี่ยก็อาศัยบารมีของท่านเนี่ย ได้มาอาศัยที่อยู่วัดเมี่ยวคงซื่อที่อยู่บนเขาใกล้ๆซินเตี้ยนนี่แหละ ซึ่งเดี๋ยวผมจะขึ้นไป หลังจากนั้นท่านชุติโรจน์เนี่ยก็ดำเนินชีวิตเหมือนผมเป็นพระไทย แต่ผมเนี่ยเป็นพระสาย ธรรมยุทธ์นะผมสวดยัดออกจากสันติอโศกแล้วมาสวดยัดสายธรรมยุทธ์ แล้วก็มาอยู่ที่ไต้หวัน รวมๆแล้วเกือบ15 ปีนะครับ ก่อนที่จะลาสิกขา แต่สิ่งที่ผมประทับใจท่านชุติโรจน์มากก็คือท่านบริการรับใช้เพื่อนพระไทยด้วยกัน อย่างไม่หวังผลตอบแทน นะท่านเป็นคนศรีสะเกษมีจิตใจโอบอ้อมอารี นะเดี๋ยวจะสอดแทรกรูปให้ แล้วท่านก็ดำเนินชีวิตอย่างบริการรับใช้ เป็นพระไทยที่ผมประทับใจ อายุน้อยกว่าผม12 ปี ปัจจุบันนี้ท่านก็ลาสิกขาแล้วท่านเลือกที่จะ อยู่ที่ไต้หวันตลอดมีครอบครัว แล้วก็ กลายเป็นคนไต้หวันนะมีจี หลูเจิ้นหรือว่า บัตรประชาชนที่อยู่ได้ อีกท่านหนึ่งก็คือท่าน เหรินซันท่านชูชีพท่านชูชีพเนี่ยเลือกที่จะกลับเมืองไทย นะเลือกกลับเมืองไทยแล้วก็ไปอยู่สาย พระอาจารย์โพสีแถว ภาคอีสานนะ แถวจังหวัดเลยนะผมก็ไปเยี่ยมท่านมาสำนักท่านเนี่ย หลวงพ่อโพสีเนี่ยก็จะไปเน้นตัวปล่อยวางไม่ต้องแยกผิดแยกถูก ไม่มีแม้แต่นิพพานไม่มีสิ่งที่จะได้หรือไม่ได้ ไม่ต้องไปเกี่ยวไม่ต้องไปข้องทุกอย่าง เป็นธรรมชาติเดิมแท้ของมันอยู่แล้วอันนี้ก็ดีเหมือนกันนะซึ่งตรงนั้นน่ะ ก็จะดำเนินชีวิตที่ค่อนข้างจะมีสุขภาพแข็งแรงแล้วก็มีคนศรัทธาเลื่อมใส นั้นสองทางเลือกนี้เนี่ยบังเอิญผมไม่ได้เลือก นะผมไม่ได้เลือกที่จะ ใช้สิทธิที่จะอยู่ไต้หวันเกิน7 ปีแล้วก็ขอจีหลูเจิ้นที่นี่ผมก็ไม่ได้เอาแต่ผมยังคิดที่จะกลับไปตายเมืองไทย แต่เวลาที่ผมกลับไปตายเมืองไทยผมก็ไม่ได้เลือกแบบท่านชูชีพที่จะไป อยู่กับพระอาจารย์โพสีผมยังนึกติดใจอยู่ว่าตอนออกจากอโศกเนี่ยผมออกมาด้วยความรู้สึก ยังเห็นว่าสังคมไทยเนี่ยเป็นสังคมที่มีช่องว่างระหว่าง คนรวยกับคนจนเนี่ยมากนะ ยังหลงตัวไปเองว่าจะมีส่วนอะไรเล็กๆน้อยๆที่จะ ช่วยเหลือเอาภูมิความรู้ของ คนไต้หวันที่ผมได้มาเรียนรู้เนี่ยไปเผื่อแผ่ไปเผยแพร่ และก่อนที่ผมจะกลับเมืองไทยเมื่อ ประมาณสัก 6-7 ปีก่อนเนี่ย ผมก็ได้ไปเป็นจิตอาสาพาคนไทย นับหมื่นคนดูองค์กรโดยเฉพาะองค์กรพุทธฉือจี้อยู่7 ปี นะครับมีคนไทยที่มา ดูงานองค์กรจิตอาสาในไต้หวันเนี่ย มากกว่า 30,000 คนถ้าคิดว่าคนละประมาณ 50,000 บาท ก็คิดว่าตกประมาณ150 ล้านบาททีเดียวนะครับคนเหล่านี้มาแล้วก็เอาคุณูปการเอา ประโยชน์เอาวิธีการสร้าง เอาวิธีการ อบรมจิตอาสาของคนไต้หวันเนี่ยไปปรับปรุงประยุกต์เข้ากับสังคมไทยไม่มากก็น้อยจนทำให้เกิดกระแสเครือข่ายจิตอาสา ขึ้นทั่วประเทศไทยอันนี้เป็นหนึ่งในส่วนที่ผมภาคภูมิใจ แม้แต่ตัวผมเองเมื่อตอนเลือกที่จะลาสิกขา ก็คิดว่าเราอายุมากแล้วนะถ้าอยู่เป็นพระต่อไปเนี่ยก็คงจะ เริ่มไร้ประโยชน์นะ คิดว่าเอาประโยชน์ท่านเป็นหนึ่งประโยชน์ตนเป็นรองนะครับ ผมก็เลยคิดว่าจะเปลี่ยนชุดแล้วก็ไปเป็นจิตอาสาของ องค์กรพุทธฉือจี้ แต่เมื่อผมกลับไปเมืองไทยเนี่ยก็มีเหตุปัจจัยหลายอย่างที่ทำให้ผมเนี่ยไม่สามารถจะ เป็นจิตอาสาของฉือจี้ได้ตามเป้าหมาย แล้วก็ไปละละละลังอยู่พักหนึ่งก็เลยมีคนชวนให้ไปเป็นจิตอาสาพาคนจีนจากประเทศแผ่นดินใหญ่ อันนี้แต่เดิมไม่มีเป้าหมายนี้เลย พาให้ไปเป็นจิตอาสาพาคนจีนเหล่านั้นเข้าไปดูงานของเครือข่ายสันติอโศกอยู่ประมาณ 4-5 ปี นะตรงนี้เป็นจุดที่ทำให้ผมหักเหจาก การที่จะไปเป็นจิตอาสาของฉือจี้เนี่ย มากลายเป็นจิตอาสาดูงานชาวอโศกในประเทศไทยแทน ก่อนที่จะเกิดโควิด3 ปี ก่อนที่จะเกิดโควิด3 ปีเนี่ยผมก็ยังไปเรียน ปริญญาเอกหวังว่าจะทำงานวิจัยปริญญาเอกเอาเรื่องฉือจี้มาเผยแพร่ในประเทศไทยแต่ที่สุดแล้วผมก็พ่ายแพ้คือสุขภาพร่างกายไม่ดี นะก็ต้องตัดสินใจยกเลิก ที่จะเรียนปริญญาเอก แล้วก็กะว่าจะ ทำตัวเองนะ ทำกลุ่มองค์กรเครือข่ายเล็กๆแล้วว่ากลุ่มเครือข่ายโสดาโพธิสัตว์ กับกลุ่มชาวอโศกที่อยู่นอกชุมชน นะก็ทำได้ประมาณจนถึงวันนี้ก็ได้3 ปีแล้ว นะคุณเสกคุณโย คุณดาแล้วก็อีกหลายๆท่านรวมทั้งเจจูที่เสียชีวิตไปแล้วนะ และอีกหลายๆท่านที่เป็นผู้สนับสนุนเป็นผู้ให้เงิน มีขออภัยที่อาจจะไม่เอ่ยชื่อทั้งหมดนะครับ ก็ทำได้ครบ3 ปีแล้วก็นึกว่าจะขับเคลื่อนตัวเองไปนะครับ หลังโควิดเนี่ยว่าจะตั้งใจเอาจริงแล้ว แต่เมื่อมาถึงวันนี้แล้วเนี่ยผมมาถึงไต้หวันผมพบว่า มันมี ความลงตัวกว่านี้ไหมเพราะว่าผมเริ่มไม่สบายตาเริ่ม มองไม่ค่อยเห็นนะ ตาเริ่มพร่าเริ่มมัวจะเป็นต้อกระจก และเข่าผมเริ่มขยับไม่ได้เหมือนเดิมทั้งที่คือแต่ก่อนเนี่ยผมเดินเร็วกว่าคนหนุ่มอีกนะ เมื่อมาถึงที่นี่เนี่ยก็ได้พบกับ คนที่มีความรู้คนที่ผมเคยรู้จักเขาบอกว่าผมเนี่ย ใช้งานร่างกายเกินตัวแล้ว ผมจะต้องหาจุดลงตัวใหม่หาความสมดุลใหม่จะไปทุ่มเทลุยเหมือนตอนอายุ 40-50 เนี่ยไม่ได้แล้วนะร่างกายมันต่อต้านร่างกายมันบอกว่า คุณไม่เหมาะสมที่จะลุยอย่างนั้นแล้วเพราะว่าฉันไปกับคุณไม่ได้แล้วเข่าผมเริ่มปวดนะนี่ผมเดินทุกวันนี้ก็ยังเดินขากระเพก แล้ววันนี้กลับมาเนี่ยก็เป็นวันที่ผมมาสรุปที่สถานีชีจัง สถานีรถไฟที่ผม เริ่มต้นที่นี่นะจากการที่ป่วยไข้ อยู่ในชาวอโศกบวชเป็นพระอโศกอยู่20 ปี แล้วผมก็ไม่สบายอีกตอนนั้นก็เป็นโรค ถุงลมโป่งพองบรอนไคติสนะเมื่อปี 2542-43 เนี่ย นะปีคศ 2000 เนี่ย ผมก็ถอนตัวออกจากสันติอโศก มาอยู่ที่ไต้หวันร่วม 15 ปี แล้วบัดนั้นจนบัดนี้ 23 ปีผมก็สรุปไว้ในคลิปนี้เลยว่าผมทำอะไรไปบ้างและต่อไปผมกลับไปเมืองไทยผมก็ต้องไปปรับปรุงตัวเองหาจุดลงตัว ของตัวเองให้เจอ ไม่สามารถจะลุยได้เหมือนเก่า ต้องเห็นความสำคัญของสุขภาพด้วยไม่ใช่จะเอาแต่ทำงานนอกจนลืมงานในเอาแต่โพธิสัตว์ลืมอรหันต์หรือเอาแต่อรหันต์จนลืมโพธิสัตว์สองอย่างนี้จะต้องหาจุดสมดุลลงตัวของผมให้ได้ ขอบคุณครับ10 นาทีพอดี